เสียงร้องไห้ แผ่วเบา แต่ดังก้องอยู่ในหัวผมมาตลอด ผมเคยคิดว่ามันเป็นแค่ตำนาน เรื่องเล่าหลอกเด็กริมกองไฟ แต่คืนนั้น ผมเปลี่ยนใจ ผมไปเที่ยวเม็กซิโกกับเพื่อนๆ เราเช่าบ้านพักริมแม่น้ำสายหนึ่ง บรรยากาศดีมากครับ เงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อน แต่คืนแรก เสียงนั้นก็เริ่มขึ้น อ้าย ลูกของฉัน อ้าย ลูกของฉัน มันเป็นเสียงผู้หญิง ร้องไห้คร่ำครวญโหยหวน ฟังดูทรมาน เหมือนคนกำลังจะขาดใจตาย ผมสะดุ้งตื่น เพื่อนๆ ก็เหมือนกัน เรามองหน้ากันเลิ่กลั่ก เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม ผมถาม ทุกคนพยักหน้าพร้อมกัน เราพยายามหาที่มาของเสียง แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ มันเหมือนเสียงนั้นลอยมาจากทุกทิศทาง คืนที่สอง เสียงร้องไห้ดังขึ้นอีก คราวนี้ดังกว่าเดิม ใกล้กว่าเดิม ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพื่อนคนหนึ่งบอกว่า นี่มันเสียง La Llorona นี่นา ลา โยโรนา หญิงร่ำไห้แห่งแม่น้ำ ตำนานเล่าว่า เธอฆ่าลูกของตัวเอง แล้วถูกสาปให้ตามหาลูกไปชั่วนิรันดร์ ใครได้ยินเสียงเธอ จะต้องพบเจอกับความโชคร้าย ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกครับ ตอนนั้น แต่เพื่อนผมหน้าซีดเผือด เขาบอกว่าอย่าออกไปไหนตอนกลางคืน แต่ผมอยากรู้ ผมอยากพิสูจน์ว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ คืนที่สาม ผมแอบออกจากบ้านพัก เดินไปริมแม่น้ำ แสงจันทร์ส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกาย ผมยืนฟังอยู่ครู่หนึ่ง เงียบ ผมกำลังจะหันหลังกลับ อ้าย ลูกของฉัน เสียงร้องไห้ดังมาจากข้างหลังผม ผมค่อยๆ หันไป เห็นร่างผู้หญิงผมยาว สวมชุดคลุมสีขาว ยืนอยู่ริมน้ำ เธอหันหลังให้ผม แต่ผมรู้สึกได้ถึงความเศร้า ความสิ้นหวังที่แผ่ออกมาจากตัวเธอ ผมก้าวเข้าไปใกล้ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เธอค่อยๆ หันหน้ามา ผมแทบช็อก เธอไม่มีใบหน้า มีเพียงความว่างเปล่าและความมืดมิด ผมวิ่ง วิ่งสุดชีวิตกลับไปที่บ้านพัก เช้าวันรุ่งขึ้น เราเช็คเอาท์ออกจากที่นั่นทันที ผมไม่เคยกลับไปที่เม็กซิโกอีกเลยครับ แต่เสียงร้องไห้ของ La Llorona ยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่ คุณเคยได้ยินเสียงร้องไห้แบบนี้ไหม ถ้าได้ยิน อย่ามองตามเสียงนั้นไปนะครับ ถ้าชอบเรื่องหลอนๆ แบบนี้ อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ เรื่องต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้